เปรตปากเท่ารูเข็ม หูอยู่ใต้คาง เท้าใหญ่มือใหญ่ นี่หูอยู่ใต้ อ่า หูมันจะอยู่ข้างใต้ เถียงพ่อเถียงแม่ เดี๋ยวเถียงกับ เถียงอันนี้คือเถียงข้างๆคูๆนะ แบบไม่มีเหตุผล แต่การให้เหตุผล ไม่เรียกว่าเถียง แต่ก็ต้องดูจังหวะเวลาและอารมณ์ของ บุพการีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ผู้มีอายุผู้มีศีลมีธรรม ว่าท่านมีเวลาและอารมณ์ไหม และสิ่งที่เราพูดไปเป็นเหตุเป็นผลหรือว่า เรา มีเหตุผลแบบเอาข้างเขาถู ถ้าข้างๆคูๆแล้วก็ ปากเท่ารูเข็ม อดอยาก ปากกว้างยังลำบาก ไอ้ปากเท่ารูเข็ม คิดดูเข้าได้แต่ได้อย่างเดียว เม็ดข้าวเนี่ย มันใหญ่กว่าเส้นด้ายนะ มันเข้านะเนี่ย คือตัวมันใหญ่แต่ปากมันเล็กเท่ากับรูเข็มเนี่ย โหอยู่ใต้คางเนี่ย พูดแล้วบอกฟังเนี่ย มือโตเท้าโตนี่เพราะ ขอเงินขอทองไม่ให้ ไปติดยาเสพติด ติดสุราติดการพนันอะไรมาขอเงินขอทองไม่ให้ก็ตบตีเอาเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะ ไปตบตีบุพการีพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรามาแท้ๆ